เครื่องวัดความดันโลหิต Lifebox รุ่น L-BM03TH มาพร้อมระบบเสียงพูดภาษาไทยใช้งานง่ายและแม่นยำ เหมาะสำหรับทุกคนในครอบครัว มีหน้าจอขนาดใหญ่ แสดงผลชัดเจน พร้อมระบบเตือนการเคลื่อนไหว และการเต้นของหัวใจผิดจังหวะ ตัวเครื่องใช้งานได้ทั้งแบบถ่านและผ่านสาย Micro USB เพื่อความสะดวกในทุกสถานการณ์ เครื่องวัดความดันรุ่นนี้มาพร้อมระบบเสียงภาษาไทยช่วยในการอ่านผล และแนะนำขั้นตอนการใช้งานได้อย่างชัดเจน มีหน้าจอ LCD ขนาดใหญ่ ขนาด 53 คูณ 80 มิลลิเมตร แสดงผลชัดอ่านค่าได้ง่าย มีสัญลักษณ์เตือนเมื่อเคลื่อนไหวขณะวัด และแจ้งเตือนเมื่อหัวใจเต้นผิดจังหวะ โดยสามารถบันทึกข้อมูลได้ 2 ผู้ใช้งาน รวม 120 ค่า พร้อมแสดงค่าเฉลี่ยจาก 3 ครั้งล่าสุดได้ และใช้งานได้ทั้งแบบใส่ถ่าน AA 4 ก้อน และใช้งานผ่านสาย Micro USB พร้อมระบบปิดอัตโนมัติ เพื่อช่วยประหยัดพลังงานอีกด้วยนะคะ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเรา แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ